ฝนกำลังลงพี่น้องเอ้ยฝนทำไมมัน ซื่นต่ำ เสียงฝนกระทบหลังคาจังไหมมันมีแห้ง อากาศบ้านเฮาโอ้ย โอ้ดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สิออมหมูเด้อครับ ไปเก็บบักแข้งกับบักพริกมาแล้ว
ออมหมูใส่ใส่หม้อ
ออมหมูใส่หม้อ โอ้ยฝนกำลังตกครับ บางหันไปเก็บอยู่โพ้นวุ้น เก็บบักพริก ฝนตก เทียบไงมาจากเกาหลี เตรียมแล้ว บักพริกตะไคร้ บ้านเฮาเอิ้นหัวจิงไคร้ อันนี้บักแข้งนะครับกำลังเด็ดบักแข้งใส่บักแข้งนำ ตำบักพริกให้แหลกครับผม ก่อนสิลงหม้อตำให้มันแหลกๆสิได้นัวๆแซ่บๆตอนนี้กำลังจะไปเก็บผักอีตูไทย สวนหลังบ้านครับผมโอ้ ฝนก็ย่อยปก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 ขางของงัว บรรยากาศเด้อพี่น้อง ผักอีตูไทยบ้านเฮาสดๆจากไร่ไร้สารมลพิษ ใส่พริกแกงลงไปแล้ว เสือไปขัวมันหอมพี่น้อง น้ำล้างครกไปแซ่บ ขัวให้มันหอมๆนะครับเด้อขัวให้มันหอมๆก่อน ขัวใส่เครื่องแกงเฮา หอมๆแล้วเราค่อยเติม หม้อเติมน้ำ ของแซ่บ บ่ใส่แต่มาเขากับขัวในมะขาม เกลือผงชูรส น้ำปลาแดก ข้าวคั่วหัวหอม เออ ใส่น้ำมาเด้อครับเด้อบัดนี้เด้อ เร่งไฟให้เดือดเด้อบัดนี้
โอ้ยลงหลังพักอันนี้ใช่นะ
ผักขี้นิน เขาเอิ้นผักหยังคนกรุงเทพเอิ้นผักหยัง บ้านเราเอิ้นผักขี้นิน มันสิเป็นคือหยังคล้ายๆกระเดาครับ
น้ำหน่อย
นี่ทะเลน้อยเนาะ
ไปเลย
บักแข้ง บักเขือคืน บักพริกสด ใส่ลงไป โคเรโคเร อุ้ยกระเบื้องเลยครับเลย อีสานบ้านเฮา หาจักหน่อยก็สิใส่ผักอีตูไทย หอมซอย ผักหอมเปรย์ ผักซุมนี้ซอยไปแล้วครับถ้า ลงหม้อทาข้าวหนึ่ง เดือดแล้วเด้อครับเด้อสิปรุงแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
อ๋อได้พัก
ใส่ผักครับผม ผักอีตูไทยหอมเปรย์หอมบัวใส่ลงไป โคลีหน่อยนึง แล้วแล้วไปพ้อกันหมองกินข้าวครับผม บรรยากาศบ้านเฮาเด้อครับเด้อ กำลังตกอยู่ ฝนฟ้า ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็น อ่า โอ้ยแม่งก็มาเก็บจนครบแล้ว สวัสดีครับมาวันนี้ มาหอดหม่องกันได้ครับนะ นี่ครับผม ออมออมผมกินตามหลาย เอ๊ะวันนี้ เบิ่งนะครับเด้อเนี่ยข้าวเหนียวเฮา บ่ฮ้อน อืม แซ่บครับ อืมเนาะ ลูกโดดน้ำ สุดยอด ออมหมูครับผม ออมผักขี้นิน แซ่บครับแซ่บครับ มาเด้อมาเด้อ เอาเอาสำนีก่อนครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้เลยนะครับเด้อ สวัสดีครับ